มาดูบรรยากาศการตรวจเช็คก่อนส่งมอบลูกค้านะครับสำหรับ ในส่วนของรถไถ คันนี้เป็นรถไถแชมป์ขนาดห้าสิบแรงม้านะครับผม มาพร้อมกับชุดตักหน้านะครับ เป็นรถสองเพลาขับเคลื่อนสี่ล้อ อ่าคันนี้ก็ตรวจเช็คก่อนที่จะส่งมอบลูกค้าอีกครั้งหนึ่งนะครับผมเพื่อความมั่นใจอ่าเพื่อความมั่นใจ ในตัวรถในตัวสินค้านะครับผม อ่าก็ตรวจเช็คระบบการใช้งานของเกียร์ของเฟืองท้ายของระบบไฮดรอลิกนะครับของระบบขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ อ่าเพื่อให้มั่นใจว่าลูกค้าได้ไปแล้วก็ อ่าจะสามารถใช้งานได้ปกตินะครับอ่า สามารถนำไปใช้งานได้เลยนะครับผมก็ อ่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับคันนี้ก็เป็นรถไถแชมป์คันนี้ขายไปในราคาหนึ่งแสนบาทนะครับผม อ่าในราคาหนึ่งแสนบาท อ่าเป็นรถไถแชมป์ ห้าสิบแรงม้า พร้อมชุดตักนะครับพร้อมชุดตักหน้านะครับ อ่าคันนี้ส่งปลายทาง อำเภอ ศรีดาจังหวัด นครราชสีมานะครับผมคันนี้อ่ากำหนดส่ง ในวัน ที่หนึ่ง มีนาคมนะครับ อ่าคันนี้เป็นรถไถแชมป์ ติดชุดตักพร้อม พี ที โอ ใช้งานปกติไฮดรอลิกหลังใช้งานได้ปกตินะครับผม อ่าต้องขอกราบขอบพระคุณท่านลูกค้าเป็นอย่างสูงนะครับที่ให้ความไว้วางใจทางบริษัท ที เอส Tractor ครับ เพื่อ จะ อ่านำรถไปใช้งานในกิจการของท่านนะครับผม ก็ยังไงก็ต้องขอกราบขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งครับขอบพระคุณจากใจ ทีมงานพิทักษ์บุรีรัมย์คนเดิมนะครับบริษัท ที เอส Tractor การเกษตรยนต์สองพันสิบสองจำกัดนะครับผมผมพิทักษ์บุรีรัมย์คนเดิมต้องขอขอบคุณ อ่า เอฟ ซี หรือว่าพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านนะครับ ที่ให้การสนอกสนใจ ให้การอุปการะในส่วนของ สินค้าของทางบริษัทด้วยดีเสมอมานะครับผม อ่าแล้วก็ขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่หลั่งไหลเข้ามา อ่าเยี่ยมชมนะครับที่ร้านหรือว่า มาทดสอบระบบมาทดลองขับรถที่หน้าร้าน อ่าด้วยดีเสมอมานะครับผมทุกวันนี้ลูกค้าก็ยังหลั่งไหลเข้ามาอย่างไม่ขาดสายนะครับผมทางผมเองก็จะพยายามนำสินค้าดีๆอ่ามีคุณภาพ ในราคาย่อมเยาเพื่อ อ่าตอบโจทย์พ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรกรไทยทุกคนทุกท่านนะครับผม เข้ามาเรื่อยๆนะครับผมสำหรับ สินค้านะครับ อาจจะมี เข้ามาหลากหลายรุ่นหลากหลายขนาดนะครับอ่าแต่ว่ารถก็เข้ามาตลอดนะครับผมอ่า เอฟ ซี พ่อแม่พี่น้องท่านใดสนอกสนใจรุ่นไหนหรือว่าอยากอ่าติดต่อสั่งจองนะครับ ก็ยินดีนะครับทางร้านก็ยินดีให้คำปรึกษานะครับอ่าในส่วนของเบอร์โทรก็จะเป็น ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม แปด สาม เก้า เจ็ด แปด เก้า นะครับ ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ สี่ แปด สาม เจ็ด เก้า เก้า ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง หก สี่ หนึ่ง สอง ห้า ห้า และอีกหนึ่งเบอร์ครับ ศูนย์ เก้า หก แปด สี่ สอง หก หก สอง ห้า นะครับผม ยินดีให้บริการพ่อแม่พี่น้องอ่าทุกคนทุกท่านนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะครับสำหรับทุกๆคลิป ทุกๆวิดีโอที่นำเสนอไปนะครับผมอ่าคันนี้ก็เช็คระบบ ทำสีอ่าเปลี่ยนเบาะให้ใหม่นะครับเช็คระบบไฟหน้าไฟท้ายแล้วก็เช็คระบบไฮดรอลิกอ่า
มีอยู่ผู้เดียวบ่ค่ะ
ให้พร้อมเรียบร้อยนะครับ สนอกสนใจยังไงอ่าสภาพสวยๆแบบนี้ก็ติดต่อกิ้งก้างกันได้นะครับผมอ่า
อ๋อค่ะ ไหนมาได้สักกี่นาที
สำหรับอ่าร้านก็ตั้งอยู่ ที่อำเภอลำปลายมาศนะครับจังหวัดบุรีรัมย์ทั้งสี่สาขานะครับผมอ่าจะกระจายอยู่ในพื้นที่อำเภอลำปลายมาศ อ่าในส่วนของจังหวัดบุรีรัมย์นะครับและก็อีกหนึ่งเบอร์ครับอ่าแล้วก็อีกหนึ่งคันนะครับผมสำหรับคันนี้ก็จะเป็นในส่วนของคูโบต้า แอล สามสี่ศูนย์แปด นะครับอ่าขนาดสามสิบสี่แรงม้าเครื่องยนต์สามสูบครับคันนี้ก็ อ่ามารีวิวอ่าก่อนส่งมอบลูกค้านะครับมาตรวจเช็คสภาพก่อนส่งมอบลูกค้าอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับคูโบต้า แอล สามสี่ศูนย์แปด คันนี้คันนี้ทำอะไรบ้างเหรอครับคันนี้ก็ เช็คระบบอ่าการใช้งานระบบชุดขับเคลื่อนสี่ล้อระบบอ่าไฮดรอลิก หน้าหลังนะครับแล้วก็เปลี่ยนถ่ายของเหลวน้ำมันเครื่องน้ำมันไฮดรอลิกอ่ากรองเครื่องกรองไฮนะครับ แล้วก็ในส่วนของระบบไฟนะครับระบบไฟส่องสว่างนะครับคันนี้สีเดิมนะครับสีเดิมเครื่องไม่ไอน้ำไม่ดันนะครับคันนี้คุณพ่อจากอ่าอำเภอสนม จังหวัดสุรินทร์นะครับสั่งจองมาอุปกรณ์สี่ชิ้นครับด้านหน้าผานหลัง คาดแล้วก็โรตารี่นะครับผม อ่าคันนี้ก็ จบไปในราคา แสนกว่าบาทครับอ่าสีสันเดิมๆเครื่องเดิมไม่เคยแกะนะครับคันนี้ อ่าสีสันเดิมๆเครื่องไม่มีไอน้ำไม่ดันนะครับ คันนี้ก็จะส่ง ในวันที่อ่า หนึ่งนะครับหนึ่งมีนาคมนะครับผมต้องขอกราบขอบพระคุณอ่าคุณพ่ออีกครั้งหนึ่งนะครับผม ต่อสั่งจอง อ่าคันนี้รู้สึกว่าผมจะเข้าไปทำสัญญาให้ที่บ้านเลยนะครับคันนี้อ่าผมเดินทางไปคุณพ่อไม่สะดวกมา
โอ้ ย ไปไกลแท้
ที่ร้านนะครับ อ่าผมเองก็ได้เดินทางไปทำสัญญาให้กับทางคุณพ่อถึงที่บ้านเลยนะครับไปบริการถึงบ้านเลยนะครับผม อ่าหรือว่า เอฟ ซี ท่านใดหรือว่า อ่าพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจสินค้าอ่าไม่สะดวกเดินทางมาก็ติดต่อหาผมโดยตรงนะครับผมอ่าทั้งบริการ ทั้งออนไลน์แล้วก็อ่าหน้าร้านแล้วก็บริการถึงบ้านลูกค้านะครับผม
ค่ะพ่อพ่อค่ะเดี๋ยวหนูถ่ายรูปกันค่ะ
ในส่วนของโปรโมชั่นก็มีให้เหมือนเดิมครับ อ่าของแถมห้ารายการมีให้อ่าคันนี้ก็ เช็คระบบพร้อมใช้งานนะครับมาพร้อมกับด้านหน้าแล้วก็ผานหลังเป็นผานทวนอ่าตราช้างนะครับผม อ่าขนาดหกคูณยี่สิบสองนะครับ แล้วก็แถมเป็นในส่วนในส่วนของชุดคาดนะครับ อ่าชุดคาดอ่า ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะครับสำหรับทุกคลิปทุกวิดีโอที่นำเสนอไปสำหรับคลิปนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งขอบพระคุณจากใจทีมงานพิทักษ์บุรีรัมย์คนเดิมครับผม สวัสดีครับ